สวัสดีครับ พอดีวันนี้ คุณลูกสาว อยากกินสุกี้แห้งนะครับ คุณ หม่าม้าก็จัดให้นะฮะ เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาหมูนะฮะ หรือเนื้อสัตว์ต่างๆที่เรา ชอบทานนะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นใส่กุ้งเข้าไปพอดี คุณหม่าม้าก็จัดให้ครับ เพื่อคุณลูกนะฮะ ตอกไข่ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ รอให้ไข่เริ่มสุกนิดนึงแล้วก็ยีๆให้มันแตกนะครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะฮะ วุ้นเส้นอย่างดีนะครับ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ผักเข้าไปนะครับ อยากทานผักอะไรก็ใส่เข้าไปเลย ที่ตัดเป็นระยะไม่ใช่อะไรนะฮะ พอดีมันมีละอองน้ำมัน มันจะเข้าหน้ากล้อง กล้องมันจะเสียง่ายนะครับ ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย เพื่อเพิ่มความเข้มข้น ก่อนจะใส่ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ ตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วย น้ำจิ้มสุกี้นะครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวไปชมกัน ในจานนะครับ ครับนี่ก็เป็นสุกี้แห้ง สูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ รสชาติอร่อยแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ